สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ สอวช ค่ะ อยากจะขอนำเสนอนโยบายที่ สอวช กำลังขับเคลื่อนเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะ ค่ะ สอวช ค่ะ เป็นเป็นหน่วยงานที่เป็นเลขาของสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ซึ่งสภานโยบายเนี่ยค่ะจะเป็นคนกำหนดกรอบนโยบายยุทธศาสตร์ด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศนะคะ ซึ่งในฉบับปัจจุบันนะคะเป็นในระยะปี หกหก ถึงปี เจ็ดสิบ แล้วก็ในกรอบนโยบายเนี่ยค่ะจะประกอบด้วยสองแผนหลักๆก็คือแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศ ซึ่งเป็นแผนที่ ลงไปถึงการวิจัยในแต่ละประเด็นนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแผนด้านการอุดมศึกษาเพื่อการผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศนะคะ ซึ่งในแผนดังกล่าวค่ะ ในกรอบนโยบายใหญ่ๆเนี่ยเราจะวางยุทธศาสตร์หลักๆไว้สี่ยุทธศาสตร์นะคะ ซึ่งยุทธศาสตร์แรกเนี่ยก็ เกี่ยวข้องกับการแข่งขันของประเทศโดยตรงคือเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยเศรษฐกิจสร้างคุณค่า เศรษฐกิจสร้างสรรค์ แล้วก็เศรษฐกิจอนาคตที่ต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมในอนาคตนะคะ ส่วนด้านที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยกระดับสังคมและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ด้านที่สามก็จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาขั้นแนวหน้าที่อาจจะ รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศด้วย แล้วในด้านที่สี่อะค่ะก็เป็นเรื่องกำลังคน แล้วก็เรื่องสถาบันอุดมศึกษา แล้วก็สถาบันวิจัย ซึ่งในกรอบนโยบายยุทธศาสตร์เนี่ยก็จะมีจุดเน้นหลักๆอยู่หกด้านนะคะ ซึ่งด้านที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยตรงเนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับการเป็นศูนย์กลางทางด้านการแพทย์ แล้วก็สุขภาพมูลค่าสูง แล้วก็การเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นประเทศชั้นนำด้านการผลิตสินค้าเกษตร สินค้าแปรรูปนะคะ นอกจากนั้นด้านสังคมก็ยังมีการมุ่งเน้นเกี่ยวกับการพัฒนา ผู้สูงอายุให้มีศักยภาพ แล้วก็ ด้าน ยุทธศาสตร์ที่สามก็จะเป็นการพัฒนานวัตกรรม และก็เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ส่วนด้านที่สี่ก็จะเป็นการ มุ่งเน้นการผลิตกำลังคนสมรรถนะสูงนะคะ ซึ่ง ในแผนที่เกี่ยวข้องกับกรอบยุทธศาสตร์นะคะ อย่างเช่นแผนด้านววนนะคะ ก็จะถอดออกมาจากสี่กรอบสี่ยุทธศาสตร์ของกรอบนโยบายอะค่ะ ก็จะลองตามกันมา ก็คือด้านที่หนึ่งก็จะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านที่สองก็เป็นสังคม สิ่งแวดล้อม ด้านที่สามก็เป็นเทคโนโลยีขั้นแนวหน้า แล้วก็ด้านที่สี่ก็เป็นการพัฒนากำลังคนนะคะ ส่วนแผนด้านการอุดมศึกษาค่ะ ก็จะมีสามยุทธศาสตร์หลักๆ ก็คือการพัฒนาศักยภาพคน แล้วก็การส่งเสริมระบบนิเวศด้านวิจัย ของอุดมศึกษา แล้วก็การจัดระบบอุดมศึกษาใหม่ หรือว่าเป็นการปฏิรูประบบอุดมศึกษานะคะ ส่วน ในด้านววนค่ะด้านที่เป็นเกี่ยวกับด้านแผนววนนะคะก็สอวชค่ะก็ได้พัฒนานโยบายมาเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับหนึ่งนะคะซึ่งวันนี้จะขอนำเสนอตัวอย่างนโยบายที่เราอยู่ระหว่างขับเคลื่อนอยู่อะค่ะก็อันนี้ก็เป็นจากเดิมนะคะที่เราพยายามผลักดันนโยบายโดยการปลดล็อกกฎหมายหรือว่าพัฒนากฎหมายที่จะส่งเสริมให้เกิดธุรกิจนวัตกรรมเพิ่มขึ้นนะคะตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง ที่เราได้มีการปฏิรูประบบววนแล้วก็มีพรบส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมซึ่งตรงนั้นจะกำหนดว่าให้มีหน่วยงานให้ทุนที่สนับสนุนทั้งภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคมหาวิทยาลัยให้ตอบโจทย์ของประเทศนะคะส่วนในปี หกสี่อะค่ะก็มีการออกพรบส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมหรือ ไทย อัพ แอค เพื่อที่จะส่งเสริมให้นำผลงานวิจัยที่เกิดจากการวิจัยพัฒนาของภาครัฐหรือว่าของสถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยไปสู่การใช้ประโยชน์ และในปี หกหก ค่ะก็ทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นว่าการใช้ประโยชน์เนี่ยสามารถ รัฐบาลหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถสนับสนุนให้เกิดการลงทุนเพื่อที่จะนำผลงานวิจัยไปต่อยอดแล้วก็เป็นการสร้างผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมด้วยค่ะโดยการออกระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนในโครงการซึ่งนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์นะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีการกล่าวถึงรายละเอียดต่อไปอะค่ะ ค่ะในระบบนิเวศปัจจุบันที่ทั้ง ทั้งระบบนิเวศไม่เฉพาะแต่กระทรวงอวนะคะก็มีการ มาตรการแล้วก็นโยบายหลากหลายที่จะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาแล้วก็การเติบโตของ ผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมหรือที่เราเรียกว่า Innovation Driven Enterprise หรือ ไอ ดี อี นะคะซึ่งเราพยายามที่จะสร้างผู้ประกอบการ ไอ ดี อี เนี่ยให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นทั้งปริมาณและคุณภาพเพื่อที่จะเป็นฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศในอนาคตนะคะเพราะว่าหลังจากที่เศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็คิดว่า ในการฟื้นฟูประเทศต่อไปเนี่ย ธุรกิจฐานนวัตกรรมหรือ ไอ ดี อี เนี่ยจะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศในช่วงต่อไปนะคะเพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะแข่งขันหลังจากที่เราเจอ trade war ในสินค้าเดิมๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมาตรการสนับสนุนในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งมาตรการการเงินเช่นมีการสนับสนุนทุนวิจัยหรือว่ามีการสนับสนุนการต่อยอดไปสู่การนำไปใช้ประโยชน์ที่เรียกว่า เอส บี ไอ อาร์ หรือ เอส ที ที อาร์ นะคะแล้วก็ยังมี เทส Fund ที่สนับสนุนให้เกิดผู้ประกอบการตั้งแต่ ที่เอานำผลงานวิจัยของเด็กนักศึกษาหรือว่าผู้ประกอบการที่นำผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยไปใช้ประโยชน์นะคะและนอกจากนั้น ก็จะมีการสิทธิประโยชน์ทางภาษีเช่นมาตรการฐานภาษี จาก อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็มาตรการสนับสนุนค่าจ้างสำหรับทั้งบริษัท เอกชนทั่วไปที่จ้างบุคลากรทักษะสูงแล้วก็สำหรับสตาร์ทอัพ แล้วก็ยังมีการปลดล็อกกฎหมายที่ เกี่ยวข้องที่เป็นปัญหาในการเกิดของ ไอ ดี อี นะคะเช่น การตั้ง Holding Company ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันวิจัยหรือว่าหน่วยงานภาครัฐอาจจะไม่สามารถทำได้แต่พอหลังจากที่มีการปลดล็อกกฎหมายตรงนี้ค่ะก็เป็นแนวทางให้มหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันวิจัยเนี่ยสามารถตั้ง Holding Company เพื่อที่จะมาลงทุนในสตาร์ทอัพที่นำผลงานไปใช้ประโยชน์ได้อะค่ะแล้วก็ยังมีการสนับสนุน หน่วยงานที่เป็นตัวกลางเพื่อที่จะเชื่อมโยงงานวิจัยแล้วก็มีการสนับสนุนด้านการตลาด แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะก็อาจจะยัง Ecosystem เหมือนจะดูครบเต็มรูปแบบแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีช่องว่างของการพัฒนานะคะซึ่งปัจจุบันสิ่งที่เรากำลังส่งเสริมให้ระบบนิเวศสมบูรณ์มากขึ้นนะคะก็จะมีอยู่สามด้านหลักๆค่ะเราต้องการเพิ่มการลงทุนโดยการ เข้าไปร่วมลงทุนกับภาคเอกชนเพื่อให้นำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ ซึ่งตัวอย่างที่เราได้ทำไปก็อย่างที่ได้ยกตัวอย่างนะคะว่าเรามีการปลดล็อกให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถจัดตั้ง Holding Company ได้เพื่อที่จะร่วมลงทุนกับภาคเอกชนแล้วก็นำผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยไปใช้ประโยชน์แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะเพิ่มขีดความสามารถของ ผู้ที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนให้เกิดการสร้างนวัตกรรมหรือว่าการสร้างธุรกิจฐานนวัตกรรมเช่นพวกหน่วยงานที่เป็นหน่วยบ่มเพาะหรือว่าเป็น accelerator หรือว่าเป็นตัวกลางแล้วก็เราพยายามที่จะเอากลไกของการ mentor ค่ะเข้าไปใน กลไกของการ พัฒนาผู้ประกอบการและปัจจุบันนะคะเราก็พยายามขยายนอกจาก ขยายไปจากด้านส่งเสริมการเกิดนวัตกรรมแล้วอะค่ะเราก็พยายามขยายขอบเขตการสนับสนุนไปถึงด้านการทำตลาดสินค้าของนวัตกรรมอะค่ะเรากำลังพัฒนาโครงการที่เรียกว่า e-commercial and innovation platform หรือ อี ซิป เนี่ยค่ะเพื่อที่จะเป็นแพลตฟอร์มทางด้านการตลาดที่ให้ข้อมูลการตลาดแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญการตลาดที่คอยช่วยเหลือผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมเนี่ยให้สามารถเข้าสู่ตลาดได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ค่ะอย่าง ระเบียบร่วมลงทุนที่เราปลดล็อกให้มหาวิทยาลัยอะค่ะสามารถ ร่วมลงทุนกับภาคเอกชนได้เนี่ยในระเบียบเนี่ยค่ะก็จะมีสองแนวทางที่มหาวิทยาลัยสามารถร่วมลงทุนได้คือ กำหนดให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถ ลงทุนกับเอกชนได้โดยตรงโดยที่มหาวิทยาลัยสามารถถือหุ้นในบริษัทที่บริษัทธุรกิจฐานนวัตกรรมได้อะค่ะโดยตรงเลยแต่อีกแนวทางหนึ่งก็มีการสนับสนุน มหาวิทยาลัยให้จัดตั้ง Holding Company ขึ้นมาชั้นหนึ่งก่อนเพื่อที่จะให้ holding เนี่ยค่ะไปร่วมลงทุนกับภาคเอกชนจัดตั้งธุรกิจฐานนวัตกรรมอะค่ะซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้มีการนำผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยไปตั้งบริษัท spin-off ซึ่ง กลไกแบบนี้ค่ะเป็นกลไกที่ต่างประเทศอะค่ะอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยดำเนินการแล้วได้ผลดีมากทำให้เกิดบริษัท spin-off ที่เกิดจากมหาวิทยาลัยแล้วสามารถปรับระบบเศรษฐกิจปรับโครงสร้างระบบเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยไปสู่ระบบเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมได้แล้วก็ต้องการให้มีการลงทุนในผู้ประกอบการรายใหม่ๆแล้วก็สามารถนำผลงานวิจัยออกสู่เชิงพาณิชย์ได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมหาวิทยาลัยที่ตั้ง Holding Company แล้วค่ะจะมีอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสอง แห่งแล้วก็มีอีกหลายแห่งที่อยู่ระหว่างจัดตั้งนะคะแล้วก็ สิบสอง แห่งเนี่ยมีการ มีทุนจดทะเบียนประมาณห้าร้อยล้านบาทแล้วก็ได้ลงทุนไปแล้วกว่าร้อยบริษัทธุรกิจฐานนวัตกรรมนะคะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะเราก็พยายาม นำกลไกหรือว่าผู้ประกอบการที่อยู่ใน อุทยานวิทยาศาสตร์ซึ่งรัฐบาลนะคะได้ลงทุนไปแล้วจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมานะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเครือข่ายของอุทยานวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศอยู่ สี่สิบสี่ แห่งนะคะเราแต่ว่าตรงนี้ค่ะแต่ละแห่งเนี่ยก็มีการพัฒนาผู้ประกอบการของตัวเองแต่ว่ามันก็ยังมีแกลบอยู่ของการพัฒนาเพราะว่ายังขาดการสนับสนุนทางด้านการตลาดแล้วก็ การที่จะออกทำขยายธุรกิจให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็อาจจะยังไม่สามารถลดต้นทุนการผลิตได้อะค่ะเราก็ เลยพัฒนาแพลตฟอร์มที่จะพัฒที่จะช่วยพัฒนาผู้ประกอบการ ไอ พี อี เนี่ยให้สามารถเข้าสู่ตลาดได้แล้วก็สามารถขยายสเกลอะไรอย่างนี้ได้ด้วยค่ะโดยการพัฒนา มาตรการที่เรียกว่า อี ซี ไอ พี นะคะเป็น E-Commercial and Innovation Platform ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ค่ะจะเป็นระบบการทำงานเป็นกลไกการสนับสนุนแล้วก็มีฐานข้อมูลการตลาดอยู่ในนั้นแล้วก็จะมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญแล้วคอยให้การสนับสนุนคอยเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าคอยช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัท ไอ พี อี ที่ต้องการจะเข้าสู่ตลาดหรือว่าขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศนะคะ ก็อันนี้ก็อยู่ระหว่างพัฒนาคาดว่ามีการทดลองใช้แล้วกับผู้ประกอบการประมาณร้อยรายอะค่ะว่า ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการ เราเจอ trade war ค่ะเราต้องการขยายตลาดไปสู่ตลาดอื่นที่อาจจะไม่ใช่อเมริกาหรือจีนหรือประเทศที่มีปัญหาเนี่ยเราจะ ควรจะไปตรงไหนเราก็จะมีการศึกษา วิจัย Market Research นะคะที่จะช่วยผู้ประกอบการแล้วก็อาจจะนำข้อมูลนะคะมาเผยแพร่ในฐานข้อมูลในแพลตฟอร์มนี้เพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการในวงกว้างค่ะ ค่ะก็อันนี้นโยบายที่เราอยู่ระหว่างผลักดันอีกนโยบายหนึ่งนะคะซึ่งผ่านมติเป็นมติครม.อนุเห็นชอบในหลักการแล้วเมื่อปีที่แล้วอะค่ะประมาณช่วงต้นปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างที่กำลังทำงานร่วมกับบัญชีกลางแล้วก็ กระทรวงการคลังที่จะผลักดันให้เกิดนโยบายการกำหนดเงื่อนไขว่าด้วยการสร้างความสามารถทางด้านการ วิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรมอันเกิดจากการจัดซื้อจัดจ้างของต่างประเทศนี้หลักการก็คือถ้าเกิดว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างมีสัญญาจัดซื้อจัดจ้างหรือจัดหาเทคโนโลยีจากต่างประเทศที่มีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยเราจะต้องกำหนดเงื่อนไขให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะเป็นการร่วมลงทุนกับบริษัทไทยเพื่อที่จะนำเทคโนโลยีมาเผยแพร่มาทำการผลิตหรือว่ามาทำงานร่วมกันหรือว่าอาจจะเป็นการถ่ายทอดฝึกอบรมให้กับบุคลากรของบริษัทไทยอะไรอย่างนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ต้องกำหนดในเงื่อนในการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้มีการถ่ายโอนเทคโนโลยีมาสู่ประเทศเราจริงๆเพื่อที่ในอนาคตนะคะเราจะลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศแล้วก็เราสามารถนำเทคโนโลยีที่ได้เนี่ยไปต่อยอดเพื่อที่จะ ทำให้เกิดความสามารถในประเทศนะคะ ส่วนนโยบายอีกด้านหนึ่งที่สนับสนุนเรียกว่าการ จำนวนบุคลากรอย่างที่ท่านผอ.วิภารัตน์ได้กล่าวถึงนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยบุคลากรปีนี้บุคลากรวิจัยของประเทศเราลดลงจาก ยี่สิบห้า ต่อหมื่นหรือ ยี่สิบสาม ต่อหมื่นนะคะก็คิดว่ามาตรการนี้ค่ะอาจจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานบุคลากรวิจัยกลับเข้ามาได้อะค่ะโดยที่ถ้าบริษัทไหนเนี่ยมีการจ้างงานบุคลากรทักษะสูงนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าทางด้านวิศวกรรมเนี่ยก็จะได้รับการลดหย่อนภาษียกเว้นภาษีนะคะคือสามารถนำค่าใช้จ่ายอะค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหักจากออกจากค่าใช้จ่ายในการค่าจ้างที่เป็นเงินเดือนนะคะก็อันนี้อาจจะช่วยกระตุ้นให้บริษัทที่ต้องการกลับมาทำวิจัยพัฒนาหรือว่าต้องการ สร้างรายการผลิตหรือว่าอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้แล้วก็ถ้ามีการพัฒนาบุคลากรในองค์กรนะคะ ส่งบุคลากรเข้าไปอบรมในหลักสูตรที่ช่วยยกระดับแล้วก็ช่วยเรียกว่า upskill reskill ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะได้ยกเว้นภาษี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนั้นมาตรการใหม่ที่เพิ่งออกเลยก็คือถ้าเกิดว่ามีการรับนักศึกษาเข้าฝึกงานในบริษัทหรือสถานประกอบการเนี่ย บี โอ ไอ ก็จะยกเว้นภาษีเงินได้ให้เพิ่มเติมอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากของเงินลงทุนนะคะแล้วก็ถ้ามีการจัดตั้ง
หลายตัวเลย ได้ทุกตัวนี่ก็เยอะลดภาษีเยอะเลย
ศูนย์ฝึกอบรมก็จะยกเว้นให้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็ คิดว่ามาตรการตรงนี้น่าจะช่วยกระตุ้น
แต่มันก็จำนวนมันน้อยนะ
เศรษฐกิจตอนนี้แล้วก็ให้มีการฟื้นฟู
นักวิจัย full time ต้อง full time นะ เป็นอาชีพแบบ
งานด้าน อาร์ แอนด์ ดี กลับมาได้พอสมควรค่ะ
ไม่มีอาชีพอื่น ก็ยาก อยู่นะ
ค่ะในปัจจุบันนะคะก็มีการจากมาตรการนี้ก็มีการจ้างงานใหม่แล้วกว่าหมื่นอัตรานะคะในหนึ่งร้อยเก้าสิบองค์กรนะคะ
อืม อ๋อนั่น กลุ่มอุตสาหกรรม
แล้วก็หลักสูตรที่มีการฝึกอบรมที่ ผู้ประกอบการสามารถ เข้าฝึกอบส่งบุคลากรเข้าฝึกอบรมก็มีกว่า หนึ่งพันสองร้อย หลักสูตรโดยอุตสาหกรรมที่ส่งบุคลากรเข้ามาพัฒนามากที่สุดก็จะเป็นอุตสาหกรรมทางด้านดิจิทัลและการแพทย์นะคะ
ดิจิทัลดิจิทัลเยอะมากเลย สี่พันกว่า
ค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะที่เป็นด้านอุดมศึกษา
งานก็ยัง เพิ่มกันมากนะครับ
ก็จะช่วยสร้างขีดความสามารถได้ยังไงอะนะคะก็คือในพรบอุดมศึกษาฉบับล่าสุดปีหกสองเนี่ยกำหนดให้สถาบันอุดมศึกษาสามารถจัดการศึกษาที่แตกต่างไปจากมาตรฐานการ การอุดมศึกษาได้ก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยจากเดิมที่การจะออกหลักสูตรหนึ่งต้องผ่านมาตรฐานการอุดมศึกษาซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลานานในการพิจารณาแล้วก็จะไม่ทันเวลาต่อการพัฒนาบุคลากรที่เป็นความต้องการของอุตสาหกรรมนะคะก็
sandbox อืม sandbox ขึ้นมาเลย
มาตรพรบอุดมศึกษาเนี่ยก็เปิดช่องให้มหาวิทยาลัยอะค่ะสามารถจัดนวัตกรรมการศึกษาหรือว่า sandbox ได้โดยที่ ตรง sandbox ตรงนี้ค่ะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ผลิตบัณฑิตที่มีสมรรถนะตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม
ใครจะกล้าเข้าไปเรียน แล้วก็ตั้ง sandbox sandbox ตั้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเข้าไปเรียนจบออกมามันไม่รับ
แล้วก็ สามารถผลิตได้ทันเวลาเพราะว่าเทคโนโลยีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วดังนั้น
อีกอย่างมันบอกว่า เป็น sandbox พิเศษ
การผลิต
สมัครที่ไหนเขาก็ไม่เอา
บุคลากรเนี่ย
ใช่ไหม
จำเป็นต้องให้ทันเวลากับความต้องการของอุตสาหกรรมณเวลานั้นๆนะคะแล้วก็ทำให้เกิดนวัตกรรมการศึกษาแล้วก็การศึกษาที่มีความยืดหยุ่นขึ้นแล้วก็ให้ผู้เรียนสามารถ
ใช่ป่ะเพราะมันแบบ เฉพาะกลุ่มมากอะ ยากอยู่นะ
เอื้ออำนวยให้ทุกช่วงวัยอะค่ะสามารถเข้าไป
อืม
เรียนได้แล้วก็จะเป็นการพลิกโฉมการผลิตกำลังคนของประเทศด้วยแล้วก็ล่าสุดอะค่ะก็
สุดยอดนักวิจัยวัยห้าสิบ
มีการ จัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาเพื่อที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้โดยที่
Aging Society แล้วอะมันต้องเอา Harvard เข้าไปทำแล้วแหละ
กองทุนพัฒนาการอุดมศึกษาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะตอบโจทย์การ
วัยรุ่นก็ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีอะ
ศึกษาทุกช่วงวัยแล้วก็ ตอบโจทย์การทำงานที่มีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็การหางานที่มีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆอะค่ะก็จะเป็นเพื่อพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาแล้วก็ผลิตกำลังคนระดับสูงตามความต้องการของประเทศนะคะโดยที่กองทุนเนี่ยค่ะสามารถจัดสรรเงินอุดหนุนเพื่อที่จะสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยเนี่ย ที่มีการจัดกลุ่มตอนนี้ก็จะมีการจัดกลุ่มเป็นห้ากลุ่มอะค่ะสามารถทำหน้าทำเรียกว่าทำผลงาน performance ตามกลุ่มของตัวเองอย่างเช่นว่ามหาวิทยาลัยที่จะเน้นไปทางด้านแข่งขันกับต่างประเทศก็จะเน้นทางด้านความเป็นเลิศทางวิชาการหรือว่ามหาวิทยาลัยที่ต้องการที่จะมาพัฒนาพื้นที่ ในจังหวัดของตัวเองก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งวัตถุประสงค์ต่างกันกองทุนตรงนี้ค่ะก็จะจัดสรรเงินลงทุนให้ให้แก่มหาวิทยาลัยเพื่อทำบทบาทของตัวเองแล้วก็ยังสนับสนุนให้ผู้เรียนนะคะทุกช่วงวัยเนี่ยสามารถเข้าถึง เรียกว่าการศึกษาได้โดย มีใช้ค่าใช้จ่ายที่สามารถเข้าถึงได้ไม่สูงมากซึ่งกองทุนตรงนี้ก็จะเป็นการสนับสนุน การสอนการเรียนการสอนรายหัว นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังสามารถใช้เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ อย่างเช่นห้องแลบหรือว่าเป็นอะไรที่จะเป็นความสร้างความเป็นเลิศหรือว่าให้ บริการผู้ประกอบการในมหาวิทยาลัยได้ แล้วก็รวมถึงการผลิตกำลังคนระดับสูงเฉพาะทางด้วยอะค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสามารถ เป็นสนับสนุนในรูปแบบของเงินกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำให้แก่มหาวิทยาลัยในกิจการที่ตรงตามความต้องการของประเทศนะคะ ก็นโยบายหลักๆที่มีการขับเคลื่อนอยู่ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ